สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เองนะครับพูดถึงเรื่องของความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับกับการที่เขาอยู่ในความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายของพหุวัฒนธรรมความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์เองครับแต่ทุกคนก็คือคนไทยครับแล้วก็พบเจอกับอุปสรรคปัญหาในพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันครับวันนี้ในการที่นักจิตอาสาไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามครับจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจกับบริบทต่างๆนะครับอย่างครั้งเช่นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ทรงมีหลักการทรงงานในเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาครับวันนี้ผมมีตัวอย่างดีๆครับของน้องเยาวชนครับซึ่งยังเป็นเยาวชนอยู่เราก็มองเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองโดยวิธีการสังเคราะห์ออกมาก่อนครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรแล้วก็แนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาต้องทำอย่างไรรวมไปถึงการที่จะทำให้คนในพื้นที่นั้นเขามีส่วนร่วมครับในการพัฒนาร่วมกันจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างวันนี้มาคุยกับน้องเขาครับขอต้อนรับนะครับน้องวสุพลดียิ่งครับนักศึกษาชั้นปีที่สามจากวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์นะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับน้องครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกทีครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็ชื่อชารุตนะครับนายวสุพลดียิ่งครับ
ครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่
อืม
สาม วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป๋วย อึ๊งภากรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็เอ่อทำกิจกรรมขับเคลื่อนประเด็นในเรื่องของชุมชนชนบท
อืม
หรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยด้วยการเรียนของเราหรือเปล่าหรือว่าด้วยความชอบตั้งแต่แบบตั้งแต่ยังเป็นเด็กยังเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ
ครับ จริงๆแล้วเอ่อด้วยความเป็นเด็กแล้วก็ความชอบบวกกับสิ่งที่เรารักด้วยจริงๆแล้วอะครับเราเราอยู่กับชุมชนมาตั้งแต่เกิดเนาะแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมในเรื่องของเอ่อจิตอาสาหรือว่าบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยตั้งแต่ชั้นป
ครับ อืม ครับ
หก ละ
โอ้
นับรวมๆกันก็มาประมาณ สิบ ปี
ป หก นี่อายุเท่าไหร่ประมาณ
สิบ สิบ สิบห้า หรือเปล่าครับเอ้ยไม่
ปหก เนี่ยสิ
สิบสอง สิบสาม ประมาณเนี้ยครับจริงๆแล้วเริ่มเริ่มทำตั้งแต่นั้นเลยใช่ครับ
เออโอ้ยังเด็กมากนะยังเด็กมากเออ
เกิดจากการที่คุณครูครับชวนไปใช่ครับ
ครับ
ก็เลยแบบ
อืม
เริ่มมี passion ในการขับเคลื่อนด้านนี้
กับเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
พี่ถามก่อนเลยว่ามองเห็นปัญหาสังคมไทยในชุมชนอย่างไรบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยอ่ ผมขอยกตัวอย่างอย่างชุมชนของผมเองด้วยแล้วกันครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราอยู่กับสิ่ง ๆ นั้นมาตั้งแต่เกิดอะครับ
อืม
เราก็จะมองเห็นปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
สิ่งแวดล้อม รวมถึงเศรษฐกิจในชุมชน อะไรอย่างเงี้ยครับ เรามองเห็นว่ามันไป ส มันสามารถไปได้ไกลกว่านี้แต่เพียงแค่ว่าคนในชุมชนเอง
อืม
หรือแม้กระทั่งเยาวชนเองอะครับ อาจจะขาดความตระหนักหรือว่ายังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้
ครับ
จริง ๆ แล้วผมมองว่าโอกาสที่จะเปิดให้เยาวชนเข้ามาพัฒนา หรือว่าเข้ามามีส่วนร่วมอะครับ มันมีหลายช่องทางมาก ๆเลย
ครับ
ใช่ครับ ใน ในฐานะที่เป็น เป็นเด็กเยาวชนเองที่มีความฝัน หรือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขับเคลื่อน อยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยเยาวชน อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ดีขึ้นก็เข้ามามีส่วนร่วม
อืม
จริง ๆ แล้วครับผมได้มีโอกาสได้เข้าไปทำโครงการหลาย ๆ โครงการได้เข้าไปมีบทบาท
ครับ
มีส่วนร่วมในการผลักดันตรงเนี้ยครับ ใช่ครับก็เลยเกิด
อืม
เกิดเป็น passion ที่ว่าแบบ เออ เราแบบอยากจะเห็นอนาคตของชุมชนที่เราอยู่เนี่ยมันดีกว่านี้ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเราต้องเติบโตไป ซึ่งเราก็ต้องอยู่กับสิ่ง ๆ นี้
อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะทำให้สิ่ง ๆ เนี้ยมันดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้ชอบกับคำบอกที่พูดบอกว่ามันไปได้ไกลกว่านี้เนี่ยเราเราใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานในการมองว่า
ใช่ครับ
อุ๊ย กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะพัฒนาให้มันไปไกลได้มากกว่านี้ครับ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมองว่าเวลาเปลี่ยน พวกเราเองก็ต้องปรับเปลี่ยนสภาพตามด้วยเหมือนกันเราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือให้เท่าทันกับสิ่ง
อืม ครับ
ๆ นั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องดีขึ้นอีก
อืม ครับ
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเยาวชนหรือว่าคนในชุมชนเองอะครับร่วมมือกัน จริง ๆ แล้วเนี่ย เยา เยาวชนอะครับสามารถเข้าไปมีบทบาทในหลายอย่างมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมเล็ก
อืม
ๆ ของเยาวชนกลุ่มหนึ่งตรงเนี้ยครับ
ครับ
มันก็สามารถไปสร้างเป็นจุดประกาย หรือว่าแนวทางให้กับคนในชุมชนได้เหมือนกัน
อืม อะอะไรที่จะมาเป็นพลังสำคัญ
ใช่ครับ
เป็น เป็น power ของเยาวชนนะครับ มัน มันไม่ใช่แค่ passion ไม่ใช่แค่ความรักหรือว่าความชอบอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าอะไรครับที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยมีพลัง แล้วก็ทำให้คนในชุมชนเขามองเห็นพลังของเราที่จะไปร่วมกันแก้ไขได้นะครับ
จริง ๆ ตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นในเรื่องของการกล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอะครับเรารู้แต่ว่าคนอื่นไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นอีก พัฒนาให้ดีขึ้นได้ เราอยากให้แบบกล้าที่จะพูด กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone ตรงนั้น เพื่อที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม ครับ ชอบ ชอบในเรื่องของแนวคิด แล้วก็ในเรื่องของการที่จะออกมาพูด แต่ว่าการพูดการแสดงออกทางความคิดเห็นเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนอยู่แล้วเรามองว่า
ครับ
เฮ้ย เราเห็นปัญหาแบบนี้ เราอยากจะร่วมแก้ไขปัญหากับคนในชุมชนน่ะ คิดว่าสิ่งที่เราต้องพูดออกไปเนี่ย ความหนักแน่นของ ของคำพูดเนี่ย มันต้องเป็นแบบไหนครับ?
จริง ๆ แล้วความหนักแน่นของคำพูดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอย่างเดียว
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ คือการลงมือทำ อย่างเช่น เราเข้า เอ่อ เมื่อมีโอกาสดี ๆ หรือว่ากิจกรรมโครงการ อย่างเช่น ของพี่ ๆ รัฐสภาเอง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ เอ่อ พัฒนาหรือว่าผลักดันให้เกิดขึ้นได้จริง
ครับ
ๆ อะครับ เอ่ออย่าง
อืม
ส อย่างตัวโครงการที่ผมเคยทำมาอะครับ เป็น เอ่อ โครงการของเยาวชนเครือข่าย Seed Thailand อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาผลักดัน
อืม
หรือว่าเสนอแนวคิดจัดผ่านกระบวนการทำโครงการซึ่งตรงเนี้ยครับผมเองก็ได้มีโอกาสทำโครงการเหมือนกัน
ครับ อืม
เอ่อ โครงการของผมอะครับ เป็นโครงการที่ต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองครับ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสี่หมื่น บาท
อืม ครับ
ใช่ครับ เข้าไปทำเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนครับตอนนั้น ก็คือเราเนี่ยอยากจะทำโครงการที่ ด้วยความที่ชุมชนอะครับแต่ละชุมชนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า
ครับ
แต่ แต่ละชุมชน แต่ละจังหวัดเองอะครับ มีของดีแต่ละชุมชนอยู่แล้ว แต่ว่าเพียงแค่ชาวบ้านน่ะครับอาจจะยังขาดความรู้ หรือว่ามีความรู้อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีช่องทางที่จะสามารถทำให้มันไปได้ดีมากกว่านี้ ใช่ครับ ก็เลยเป็นจุดประกายที่ว่าเราจะเอาโครงการเนี้ยครับมาเป็นเหมือนกับเป็น เป็นต้นแบบแล้วกันครับ เพื่อที่จะให้สื่อสารไปถึงเยาวชน
อืม
แล้วก็ชาวบ้านเองอะครับได้รับรู้ว่า เราสามารถแบบผลักดันให้มันไปได้มากกว่านี้
ครับ
รวมถึงผลิตภัณฑ์ หรือว่าสินค้าในชุมชนน่ะครับเราสามารถ
อืม
สร้างรายได้เพิ่มได้ ใช่ครับ เพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจ ซึ่งตรงเนี้ยครับ นอกจากยกระดับเศรษฐกิจแล้ว มันรวมถึงความเป็นอยู่ของคนในชุมชนด้วย เอ่อ ที่สำคัญเลยครับในเรื่องของสุขภาพเนาะ
ครับ
ใช่ครับ น นอกจากว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะช่วยยกระดับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว สุขภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่า
อืม คือไม่ใช่แบบว่ามีกินมีใช้
เมื่อ
แต่ว่าสุขภาพเสื่อมโทรม <chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ ถูกต้องครับ เพราะว่ามันจะส่งเสริมให้เกิดเป็น เอ่อ สภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมภายในชุมชนน่ะดีด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยแบบเข้ามาทำกิจกรรมพวกนี้
แสดงวันนี้ถ้าเกิดว่าตัวเราเองในฐานะของเยาวชนเนี่ยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดอย่างเดียวแล้วไม่ใช่เรื่องของความกล้าในการที่จะมาแสดง
ใช่ครับ
power ให้กับคนในชุมชนนั้นเขายอมรับในตัวเรา แต่หมายถึงว่าเราเองก็ต้องมีภูมิต้องมีองค์ความรู้ด้วย
มีภูมิใช่ครับ มีองค์ความรู้ด้วย
อา
ซึ่งตรงเนี้ยมัน มันเกิดจากการแสวงหาได้หลายช่องทางมาก ๆเลยใน
ครับ
ในยุคสมัยเนี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราสามารถค้นคว้าด้วยตัวเองได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดเลย
อืม ครับคิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคไหมอะอย่างงี้ครับคุณผู้ชมผมอยากเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าเราอย่างอย่างที่เห็นอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับคุณผู้ชมที่อาจจะมีเยาวชนบางกลุ่มที่อาจจะไปแสดงความคิดเห็นที่มันเป็นความคิดเห็นที่อาจจะใช้สิทธิเสรีภาพที่เกินขอบเขตที่กฎหมายเขาเขาคุ้มครองเอาไว้ให้กับเราอะนะครับตรงนี้เองเนี่ยครับอยากอยากให้ว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาไหมกับการที่เราทำงานเพื่อสังคมเนี่ยครับมันคืออะไรบ้างครับอยากให้สะท้อนมาหน่อย
ใช่ ครับ ครับ จริง ๆ แล้วอุปสรรคเนาะ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่ต่างกันมากกว่าครับเพราะว่าตัวเยาวชนเองอะครับมาจากหลากหลายที่มากเลยทั่วประเทศไทย
อื ม ครับ ครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็เจอกับปัญหา หรือว่า
อืม
ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่แตกต่างกันในหลากหลายมุมมอง
ครับ
แต่ว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้เกิดการพัฒนาร่วมกันได้
อืม
ขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ นั่นก็คือการเคารพความเห็นต่างแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยครับผมมองว่ามันเป็นป ปัจจัยพื้นฐานที่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วด้วยซ้ำที่ว่าการแสดงความคิดเห็นอย่างเคารพผู้อื่น
ครับ
หรือว่าสิ่ง
อืม
การที่เราจะทำสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันต้องเป็นผลดีแล้วก็ต้องไม่กระทบกับผู้อื่นด้วย หมายถึงว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างเราด้วยเช่นเดียวกันใช่ครับ
อืม
ถึงจะเกิดเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนได้
คือเอาง่าย ๆ พลังบวก
ใช่ครับ
คิดเห็นต่างกันได้ แต่สุดท้ายเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรา เรามีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงต่อการที่จะทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชุมชน
ครับ
หรือว่าในสังคมเราเองก็ตามเนี่ย
ใช่
คือความคิดนั้นเนี่ยคือไม่ว่าจะมีความเห็นต่างอย่างไร แต่ต้องหาจุดสมดุลให้ได้
ถูกต้องครับ
และต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
เออ แล้ว แล้วความคิดเห็นต่างเนี่ยครับ เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ หรือว่าสามารถที่จะ เอ่อ นำในสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ไหมครับ?
ได้ครับ จริง ๆ แล้วการที่เราจะแสดงความคิดเห็นต่างเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่ผลเสีย จริง ๆอะมัน
ครับ
มันมีผลดีที่เป็นด้านบวกด้วยซ้ำ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องหาจุดที่เหมาะสมมากที่สุดในจุด
อืม
ๆ นั้นน่ะครับ เพื่อที่จะทำให้โครงการหรือว่าสิ่งที่เราทำ
อืม
หรือว่าสิ่งที่เรามีเป้าหมายร่วมกันเนี่ย มันจะสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ ใช่ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องอาศัยคนที่เป็นทีม
อืม
ต้องเป็นทีมเวิร์กด้วย เพราะว่าในการขับเคลื่อนสิ่งต่าง
ครับ
ๆ เนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งทรัพยากรที่เป็นในเรื่องของทุนทรัพย์
อืม
ทรัพยากรคน แล้วก็ในเรื่องของความรู้ด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
ๆ ใช่ครับ
แสดงว่า อ คนในทีมต้องมีความรู้
ถูกต้องครับ
และต้องใช้ข้อมูล
ใช่ครับ
ข้อมูลที่นำมาใช้นี่ต้องคือข้อเท็จจริงไหมครับ?
ก็ต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วย ทำได้จริงด้วยใช่ครับ
<laughs> ครับ
ถึงจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นสำเร็จได้
อะ ครับวันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างเยาวชนที่เราก็ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมต่าง ๆ อย่างมากมายนะครับ
ใช่ครับ
อย่าง อย่างโครงการของ Seed Project เองก็ตามหรือว่าแม้แต่เรื่องของการที่เข้ามาได้สัมผัสกับเรื่องราวของคำว่าคุณธรรมเนี่ยจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
กับสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ครับ มันสามารถที่จะบอก จะบอกกับใครอีกหลาย ๆ คนได้ไหมว่า วันนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไร ก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนาต่อยอดอะไรไปให้มัน ให้มันประสบความสำเร็จได้ หมายถึงว่าเราต้องดูที่ตัวเราก่อน
ใช่ครับ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมมองว่าทุกอย่างอะครับมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับ
อย่าง อย่างตัว Moral Award เองอะครับ อ่า เป็น ผมมองว่ามันเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่จะสามารถแบบทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตอาสา
อืม ครับ
อาสาสมัครบำเพ็ญประโยชน์เอง คือตรงเนี้ยครับผมมองว่ามันสามารถทำได้ในทุก ๆ วันเลย อย่างเช่น
อืม
ง่าย ๆ เลยครับ ถ้า ถ้า ถ้าเราอยากจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งต่อโลก
ครับ
สิ่งที่แบบดี ๆ ต่อโลกสักครั้งหนึ่ง หรือว่าสักวันหนึ่ง เราก็สามารถทำได้ อย่างเช่น การทิ้งขยะอะครับ เราแค่แยกขยะ
ครับ
ทิ้งขยะให้ถูกถัง ทิ้งทิ้งขยะให้ถูกประเภท
อา
แยกขยะให้ถูกประเภท หรือแม้กระทั่งการที่เรามีความเมตตาต่อกันและกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมี Empathy ต่อกัน
ครับ อืม
เงี้ยครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ เป็นในเรื่องของคุณธรรมได้ซึ่งคุณธรรมตรงเนี้ยครับมันก็จะเชื่อมโยงไปที่ความหลากหลาย
ครับ อืม
ความหลากหลายตรงเนี้ยครับมันมีความหลากหลายที่เยอะแยะมากมายเลยบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางชีวภาพเองก็ตามหรือแม้กระทั่งความหลากหลายทางเพศเองก็ตาม
อืม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยครับเป็นเราเป็นเยาวชนที่เข้ามาทำงานร่วมกันตรงเนี้ยมันก็ต้องมีการที่ว่าเคารพซึ่งกันและกันถึงจะทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำร่วมกันเนี่ยมันเกิดผลสัมฤทธิ์ได้แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยซึ่งตรงเนี้ยครับมันก็ต้องอาศัยในเรื่องของแบบความซื่อสัตย์ความสุจริตความอดทนหรือแม้กระทั่งแบบการมีน้ำใจที่เราต้องช่วยเหลือกันด้วย
ครับ ครับ นี่แหละครับเรียกว่าเป็นเยาวชนคุณธรรม
ใช่ครับ
สุดท้ายพี่อยากให้ฝากบอกไว้หน่อยว่าสังคมไทยของเราสำคัญมาก เมื่อสักครู่น้องก็พูดมาเรื่องของ empathy
ครับ
เรื่องของความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วมันจะทำให้สังคมนั้นเดินไปต่อไปได้ครับ ฝากไว้สักนิดนึงครับ
ก็เอ่อฝากฝากถึงเยาวชนทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมในคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมมองว่าตัวเยาวชนเองอะครับมีโอกาสในการที่จะร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นหรือว่าการที่เราจะทำสิ่งสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็สยุคสมัยเนี้ยครับทุกช่องทางครับเป็นสื่อที่ดีแล้วก็การรับสื่อที่ดีเนี่ยก็ต้องควรมีวิจารณญาณด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับสารหรือว่าการแสดงออกทางความคิดเห็นต่างๆก็ตามแต่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับล้วนที่จะต้องอาศัยการมี empathy ต่อกันการเห็นอกเห็นใจกันและการช่วยเหลือกันจึงจะสามารถขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมต่างๆแล้วก็สร้างโลกที่เกิดความยั่งยืนแล้วก็การพัฒนาที่ไร้ขีดจำกัดได้ครับ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างดีๆนะครับของเยาวชนคุณธรรมครับที่วันนี้เป็นทั้งต้นแบบในเรื่องของคุณธรรมนะครับรวมไปถึงได้มาพูดคุยครับว่าผลสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นครับจากความคาดหวังจากความคิดของเยาวชนคนหนึ่งนะครับจะทำยังไงครับให้ความคิดนั้นสามารถที่จะกลั่นกรองออกมาเป็นประโยชน์ให้กับสังคมให้กับคนในชุมชนได้ แล้วก็พร้อมไปกับเรื่องของการที่จะหาความรู้พัฒนาตัวตนของตัวเองก่อนนะครับให้มีศักยภาพครับ แล้ววันนี้ได้นำทั้งความคิดที่ดี ความรู้ที่มีและการพัฒนาตนเองนะครับพัฒนาให้ตัวเองนั้นมีศักยภาพในความหลากหลาย ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในการเปลี่ยนแปลงชุมชนของตัวเองไปในทิศทางที่ดีครับ วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จังจะไหลได้จ้าเด็กตีจังจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแลอาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา แล้วเจอกันครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับทุกคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับคุณธรรมนั้นคือความดีครับและความดีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมของตัวเราเองนะครับให้เป็นสังคมที่ดีขึ้นมาได้ครับแล้วก็ใช้คุณธรรมเนี่ยแหละครับในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณครับวันนี้ในการขับเคลื่อนคุณธรรมสู่เยาวชนต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าไม่พ้นกับสถาบันการศึกษานะครับสถานศึกษาต่างๆถือได้ว่ามีความสำคัญยิ่งผมมีเรื่องราวดีๆครับในการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเยาวชนไปติดตามชมกันครับ
ถ้าพูดถึงคนดีสังคมดีต้องมาจากครอบครัวที่ดี ครอบครัวพระหฤทัยหรือลูกพระหฤทัยณโรงเรียนแห่งนี้เราก่อตั้งมาถึง แปดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของอารามพระหฤทัย ซึ่งด้านหลังของซิสเตอร์นี่มีรูปคุณแม่เซราฟิมเดอมารี ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราก่อตั้งมีจุดประสงค์เดียวเพื่อพัฒนาเด็กๆให้มีการเจริญเติบโตทางด้านสติปัญญา ร่างกาย อารมณ์ และคุณธรรมภายในจิตใจลึกๆ พระศาสนจักรคาทอลิกเรียกสิ่งนี้ว่าจิตวิญญาณ คนดีต้องเป็นคนดีไม่ใช่แค่สร้างภาพแต่เราอยากจะสร้างชีวิตคนดีความดีต้องเป็นวิถีชีวิตจากที่บ้านสู่โรงเรียนจากโรงเรียนสู่สังคมและเราอยากให้สังคมดีความรักสุภาพซื่อสัตย์และเมตตาพระหฤทัยคอนแวนต์คือโรงเรียนที่เป็นหัวใจของพระเยซูเจ้าและหัวใจของพระเยซูเจ้าเป็นหัวใจแห่งความรักคำว่ารักก็มาจากหัวใจของพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณครูซิสเตอร์ผู้บริหารหรือบรรดาเด็กๆหรือบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเราต้องเริ่มต้นด้วยรักเมื่อเริ่มต้นด้วยรักเราทำได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์เนี่ยเราเน้นคุณธรรมอยู่ สี่ ตัวด้วยกันหลักๆนะครับ ก็มีรัก สุภาพ ซื่อสัตย์ แล้วก็เมตตา ซึ่งคุณธรรมทั้งสี่อย่างนี้เราแตกออกมาเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยมีคุณธรรมแล้วก็จริยธรรม คำว่ารักเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันที่ส่งเสริมให้เด็กมีความรักนะ อย่างเช่นเรามีกิจกรรมค่ายแรกพบ ค่ายแลกรัก แล้วก็มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในโรงเรียนของเราในช่วงเปิดปีการศึกษา เรามีพิธีการเข้าร่วมบูชามิสซาขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งแสดงถึงความรัก ความสุภาพ แล้วก็ความเมตตานะทำให้เด็กๆเราเนี่ยมีจิตใจที่โอบอ้อมอารี แล้วก็น้อมนำหลักธรรมคำสอนของศาสนามาเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับ เราไม่แบ่งแยกศาสนา เพราะโรงเรียนเราเนี่ยมีครบทุกศาสนาเลย เราก็ใช้คำว่าความรักนี่แหละเป็นศูนย์กลางแห่งการขับเคลื่อนกิจกรรมนะครับ และเราก็มีกิจกรรมที่น้อมนำตามศาสนา ทุกวันศุกร์ต้นเดือน เราจะให้เด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรมตามศาสนาของตนเอง เราเรียกกิจกรรมว่าศาสนิกสัมพันธ์ เนี่ยแหละคือความสุภาพที่ตามหลักคำสอนของศาสนานั้นๆนะครับ ซื่อสัตย์ครับ โอ้คำนี้สำคัญมากสำหรับเด็กๆของเรา มีการแสดงละครที่เรียกว่าความซื่อสัตย์ก็คือละครคุณธรรมนะที่จะมีพี่ๆลงไปแสดงละครให้กับน้องๆ รวมถึงเรามีกิจกรรมเด็กดีเด็กซื่อสัตย์ซึ่งเป็นการยกย่องคนดีนะในโรงเรียนของเรา ส่วนสุดท้ายเมตตาเนี่ยเราเน้นไปเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปัน การจัดกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมอาสาส่งน้อง ก็จะส่งน้องๆอนุบาล เดินมาส่งที่ห้องเรียนนะหรือว่าเป็นเพื่อนพูดคุยกับน้องๆ เราเรียกว่าอาสาส่งน้องนะครับ แล้วก็มีอาสาแลกกันกับแบ่งปัน ซึ่งจะจัดพร้อมๆกันนะแลกกันเนี่ยก็คือเด็กๆเอากล่องนม เอาขวดพลาสติก แล้วก็เอากระดาษรีไซเคิลเนี่ยมาแลกเป็นแต้มจิตอาสาเป็นชั่วโมง แล้วก็อาสาแบ่งปันเด็กๆก็จะเอาเสื้อผ้า ตุ๊กตา หรือว่าสิ่งของที่เหลือใช้เนี่ยนำไปบริจาค ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยจะมีโครงการที่ชื่อว่าปันรักปันน้ำใจนะซึ่งจากกรุงเทพสู่เชียงใหม่ทุกปี เราจะเอาเสื้อผ้าตุ๊กตาแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยส่งขึ้นบนดอยนะซึ่งจะเป็นหมู่บ้านชาวเขา ฉะนั้นคุณธรรมสี่ตัวที่เรากล่าวมารักสุภาพ ซื่อสัตย์และก็เมตตาเนี่ยเราพยายามให้เด็กแสดงออกเป็นภาคปฏิบัติตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณธรรมความดีนะครับจะช่วยสร้างเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในวันนี้ครับให้เขานั้นสามารถใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตของตัวเขาเองในช่วงระหว่างที่เขายังเป็นผู้เยาว์วัยอยู่และเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้ความรู้ความสามารถควบคู่กับคุณธรรมของตัวเขาเองไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองกันต่อไปในอนาคตด้วยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มีอยู่มากมายครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้นะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่เราจะได้เข้าไปสัมผัสเรื่องราวต่างๆครับเรื่องราวของคุณธรรมการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในชุมชนนะครับหรือว่าแม้แต่บริษัทห้างร้านภาคเอกชนเองครับก็มีเรื่องราวของการที่นำคุณธรรมนั้นใช้ในการที่จะพัฒนาองค์กรของตัวเองให้เป็นองค์กรที่มีความสุดยอดแล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับให้เป็นต้นแบบองค์กรคุณธรรมด้วยลองเข้าไปสัมผัสกันดูนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มีอยู่มากมายครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับวันนี้ถือได้ว่าเป็นช่องทางดีๆนะครับที่เราจะได้เห็นคุณธรรมทุกคนนั้นสามารถที่จะทำได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทางทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ